ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพปมาเทนะทวารเยระกตังสัพพังอปาราทังธรรมะธเมพันเตไมหังมาตาปิตุนังปาเทวันทามิสาธรังลูกขอกราบไหว้บูชาบิดามารดาผู้มีพระคุณ ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้เป็นพระพรหมเป็นเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีอันเป็นลูกทั้งหลายได้กระทำประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินแล้วด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีเจตนาก็ตามมิได้เจตนาก็ตามการกระทำใดอันลูกได้กระทำแล้วด้วยโลภะจิตโทสะจิตโมหะจริต ต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณลูกได้นำมาซึ่งข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนของหอมกับน้ำอันบริสุทธิ์ตลอดจนทรัพย์บรรณาการอันมาได้โดยยากลูกขอบูชาพระคุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิดลูก ทั้งเลี้ยงดูทนุถนอมให้สรรพวิชาความรู้
ដើមមក ខាងមុខយា ទូតបាន តែនៅក្រោយយា ទូត ចុះអី ណាបានឃើញ មុខយាទូតតែថៃ ដាក់ឲ្យហេមក ថៃខាងមុខ យា ទូតខ្លះក្តី វាថាដើមមកបាន
จนเติบใหญ่ มาเลี้ยงตนได้ ปัจจุบันนี้ลูกจะไม่ลืมพระคุณ จะตั้งตนเป็นคนดีให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นลูก
អើ ជៀបទៅ ក្តី យកចឹងបាន ថាអុយចង់ឲ្យវាថៃខាងមុខយា ទូត
พ่อแม่ด้วยอำนาจแห่งความรักและสัจวาจานี้ลูกกราบขอกรรมทั้งปวงที่ล่วงกระทำไปแล้วนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันขอพ่อแม่ผู้มีพระคุณโปรดเมตตางดโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังต่อบิดามารดาในการต่อไปบุญทั้งหลายที่ลูกได้กระทำแล้วขอพ่อแม่จงเป็นผู้มีส่วนในบุญของลูกขอให้พ่อแม่ จะเป็นผู้มีอายุยืนสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงอยู่ร่มโพร่มไทรของลูกทั้งหลายเพื่อเป็นเนื้อนาบุญของลูกทั้งหลายตลอดไป กายเยนะวาจายวเจตสาวา มาตาปิตุนังกุกัมมังปะกตังมยายังมาตาปิตุกุกัมมังอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงมาตาปิตเรด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี
មេហៅឲ្យ យាទូត មើលទៅ រស់ហែង ក្តីមេ
ด้วยใจก็ดี ที่ลูกได้กระทำล่วงเกินแล้วต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณขอบิดามารดาผู้มีพระคุณโปรดงดโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังในการต่อไป จบเฮ้ยตอนนี้ก็ นี่ก็โอ้เกิดตกจบเฮ้ยไปเลยเฮ้ย นี่ก็อุตึ
ស្រោចដៃ
สรอยได้สรอยจื้อเจ้า
សិតសិន ទេសិតទឹកមកសៅស្រោចដៃស្រោចជើងសិនដល់នេះស្រោចដល់
ដាក់នេះលងទៀន។